สวัสดีครับ มาต่อจากครั้งที่แล้วนะครับ ที่แล้วเนาะจบที่ข้อที่ห้านะครับ ทีนี้มาเฉลยแบบฝึกหัดการบ้านที่ให้ไปก่อนก็คือข้อที่สองของข้อที่หกใหญ่นะครับ คือการหาค่าของตรีโกณที่นำมาบวกลบคูณหรือหารกันใช่ไหมครับไม่ก็สังเกตก่อนว่าก้อนนี้มันคูณกันอยู่นะนี่ตัวเดียวอยู่ตัวเดียวเพราะฉะนั้นคั่นด้วยเครื่องหมายอะไรดูเครื่องหมายบวกบวกลบนะครับเนาะหลักการของคณิตศาสตร์คืออะไรทำเลขยกกำลังก่อนตามด้วยคูณหารใช่ไหมครับแล้วก็ตามด้วยบวกลบเนาะก็สังเกตที่มันมีสองก้อนเนี่ยมันคูณกันอยู่นะครับนะเราต้องแทนค่าก่อนเนาะหรือใครแอบทดไว้ทดไว้ก็ได้ว่ามุมเรเดียนต่อไปเนี้ยมันแปลงเป็นองศาได้ยังไงใช่ไหมครับพายส่วนสามก็คือมุมหกสิบองศาพายส่วนหกก็คือสามสิบใช่ไหมครับนะทดไว้เลยมันจะหาค่ากันง่ายๆเนาะเผื่อใครไม่ถนัดหน่วยเรเดียนนะครับห้าพายส่วนสามแปลงเป็นองศาก็ได้หรือจะลดรูปของเศษส่วนก็ได้นะครับเป็นอะไรสามคูณสองเป็นหกใช่ไหมหกใกล้เคียงห้าแล้วสาม สอง หกได้สองพายนะครับกลายเป็นหกแต่มันต้องการห้าลบออกไปหนึ่งพายแล้วก็ส่วนสามนะอ่ะสองพายลบหนึ่งพายส่วนสามนะครับเห็นไหมสาม สอง หก หกเกินไปหนึ่งลบออกไปหนึ่งก็ได้เป็นสองพายลบพายส่วนสามอ่ะเรามาแทนค่าไอ้มุมง่ายๆกันก่อนไซน์หกสิบองศานะครับหรือไซน์พายส่วนสามก็ได้เป็นรูทสามส่วนสองอ่ะคอสสามสิบองศาก็เหมือนกันเป็นรูทสามส่วนสองถ้าใครจำไม่ได้ลองกลับไปทวนรูปมือเอานะอ่ะบวกกับคอสพายส่วนสามคอสหกสิบองศาก็คือเศษหนึ่งส่วนสองนะครับไซน์พายส่วนหกหรือไซน์สามสิบองศาก็คือเศษหนึ่งส่วนสองนะบวกกับเอาละทีนี้เนื่องจากว่ามันมันเกิดจากการวนมุมวนมุมมาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอ่ะเราไปวนวงกลมหนึ่งหน่วยกันก่อนเล็กๆน้อยๆแอบทดแอบทดทดด้วยน้ำตาว่าหนูไม่อยากทำเลยใช่ไหมอ่ะแอบทดนะครับสองพายอ่ะสองพายวนไงวนแบบทวนเข็มนาฬิกาเนาะมาตรงนี้สองพายแต่ยังไม่จบมันลบพายส่วนสามแสดงว่าลบต้องแบบตามเข็มนาฬิกาลงมาอีกหน่อยนึงก็พายส่วนสามมันคือเท่าไหร่หกสิบองศาเนาะลงมาไม่ถึงครึ่งหนึ่งเพราะมันลงมานิดเดียวก็อยู่ตรงนี้กลายเป็นสองพายลบพายส่วนสามตกควอดแรนต์ที่สี่นะครับก็อ๋อไซน์แทนคอสเนาะตกฝั่งของคอสเพราะนั้นค่าไซน์ค่าแทนติดลบรอไว้เลยนะใส่ลบรอไว้เลย อืม เห็นไหม ทีนี้เราลดรูปมุมนะครับ จากไซน์สองพายลบพายส่วนสามเนี่ย เราลดได้เป็นไซน์พายส่วนสามนะครับ แทนสองพายลบสามก็ลดรูปมุมได้เป็นแทนพายส่วนสามเห็นไหมครับ จากมุมตอนแรกมันเท่าไหร่อ่ะถ้าเรียนมองเป็นองศาเนาะห้าพายส่วนสามอ่ะเผื่อใครลืมห้าคูณร้อยแปดสิบหารสามก็คือมุมสามร้อยองศาใช่ไหมครับอ่ะมันคือมุมสามร้อยองศา เพราะฉะนั้นสามร้อยถ้าเราวนมุมเนี่ยตรงนี้สมมุตินะครูขออนุญาตลบตรงนี้สักครู่อ่ะถ้ามันคือสามร้อยตรงนี้จะครบรอบนึงแล้วก็คือสามร้อยหกสิบแสดงว่ามันทำมุมกันหกสิบองศาครูก็เลยลดขนาดมุมจากสามร้อยเหลือแค่หกสิบองศาก็ได้ก็คือแทนด้วยพายส่วนสามนะครับอ่ะที่เหลือคิดเลขรูทสามคูณรูทสามเป็นสาม สองคูณสองเป็นสี่บวกกับหนึ่งส่วนสี่อ่ะทีนี้ตรงนี้เนาะบวกเจอลบเป็นลบนะครับไซน์พายส่วนสามก็คือรูทสามส่วนสองตรงนี้ลบเจอลบนะครับก็คือลบคูณลบเป็นเป็นบวกนะครับแทนพายส่วนสามนึกถึงมือเนาะเราตะแคงข้างตะแคงมือเราหาแทนได้จากเอารูทนิ้วนิ้วบนส่วนด้วยนิ้วล่างนะครับเพราะนั้นศูนย์ สามสิบ สี่สิบห้า หกสิบ เก้าสิบแทนเท่าไหร่หกสิบองศาหุบนิ้วนี้ใช่ไหมครับเหลือข้างบนหนึ่ง สอง สามเหลือข้างล่างหนึ่งนิ้วก็คือรูทสามส่วนหนึ่งได้รูทสามนะครับอ่าใครยังจะไม่ได้กลับไปทวนเลยเนาะเพราะนั้นได้เป็น square root สามนี้บวกเศษส่วนนะครับทำส่วนให้เท่ากันเนาะมันไม่มีส่วนอะไรไม่มีส่วนสี่ทำไงดีหรือนักเรียนจะรวมตรงนี้ก่อนก็ได้แล้วแต่เราเลยนะครับแต่ครูทำรวดเดียวเลยอันนี้เอาสองคูณทั้งเศษและส่วนอันนี้เอาสี่คูณทั้งเศษและส่วนนะครับมันจะมีส่วนสี่เหมือนกันกลายเป็นสามบวกหนึ่งลบสองรูทสามบวกสี่รูทสามแล้วก็ส่วนด้วยสี่นะนะรวมผลลัพธ์สามบวกหนึ่งเป็นสี่แล้วก็ลบสองเอาเครื่องหมายหน้ากลนเนาะลบสองบวกสี่เป็นบวกสองแล้วก็รูทสามแล้วก็ส่วนสี่นะจากบรรทัดนี้จำได้ไหมเราผิดอะไรกันมานะนักเรียนผิดอะไรกันมาสารภาพมาสี่ตัดสี่นี้จะมีอีกไหมไม่มีแล้วนะครับเวลาตัดก็คือเศษส่วนเนี่ยก่อนมันจะรวมกันมันเป็นไงมันแยกกันมาก่อนเนาะถ้าใครจะตัดต้องตัดตั้งแต่ตรงนี้สี่ส่วนสี่บวกสองรูทสามส่วนสี่นะครับผลลัพธ์มันจะกลายเป็นหนึ่ง บวกอะไร รูทสามส่วนสองใช่ไหมหรือนะหรือใครไม่ทำอย่างนี้ก็ได้อย่างเงี้ยเลขมันดูไม่สวยเนาะอ่าเลขมันดูไม่สวยทำไงดีเอาแม่สองตัดสอง สอง สี่สอง หนึ่ง สองนะครับก็จะกลายเป็นสองบวกรูทสามส่วนสองเพื่อให้มันมีส่วนข้างล่างสวยงามนิดนึงหรืออย่างนี้ก็ได้ไม่ว่ากันหนึ่งบวกรูทสามส่วนสองเนาะโอเคประมาณนี้ครับ